ยังคงไม่ประมาทแล้วก็ติดตามสถานการณ์ของพายุเนสาทอย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งกำลังเคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันตกแล้วก็จะขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามส่งผลกระทบจากเวียดนามลาวและอาจจะรวมไปถึงประเทศไทยนะครับเนื่องจากพายุลูกนี้ยังไม่สลายตัวเพราะฉะนั้นอะไรๆก็เกิดขึ้นได้อย่าประมาทนะครับเพราะตอนนี้ตอนแรกเนี่ยมันเป็นพายุโซนร้อนมันยกระดับขึ้นกลายเป็นพายุไต้ฝุ่นแล้วนะครับ พายุไต้ฝุ่นแล้วก็ถ้ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญเนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยาก็คงไม่ออกประกาศเตือนอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งล่าสุดสถานการณ์แนวโน้มเนี่ยยังยังดีอยู่นะครับยังไม่ได้เลวร้ายเพิ่มเติมยกเว้นเสียแต่ว่าพายุเนี่ยมันแรงขึ้นเพราะนั้นก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับเป็นการออกประกาศเตือนภัยฉบับที่สามแล้วนะครับของกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุไต้ฝุ่นเนสาทนะครับ ตอนนี้อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับ ห่างจากเกาะไหหลำไปสักประมาณสามร้อยห้าสิบกิโลเมตรความเร็วสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงคุณผู้ชมกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกค่อนใต้อ่ะก็ลงปักหัวลงนะเล็กน้อยด้วยความเร็วประมาณสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนผ่านตอนใต้ของเกาะไหหลำประเทศจีนและนี่ไงขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนนะครับอ๋อมันจะอยู่ตอนบนคือก่อนหน้านี้ถ้าเป็นเซกากับโนรูเนี่ยมันกระแทกเข้าเวียดนามตรงกลางเลยตรงกลางลำของเวียดนามมันก็เลยทำให้อีสานเนี่ยฝนตกเยอะโดยเฉพาะที่อุบลราชธานีแต่อันนี้ขึ้นบนนะก็จะมาทางเหนือซะมากกว่าขึ้นบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงสิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดก็คือ สิบเก้าก็คือแต่พรุ่งนี้นะสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สามวันนะ นะ แต่มันมีแต่ไงขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนยังปกคลุมประเทศไทยตอนบนและก็ทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้นี่ไงมันจะทำให้พายุเนี่ยอ่อนตัวลงตามลำดับอย่างรวดเร็ว แต่ยังส่งผลให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนบางแห่งเกิดขึ้นได้ โอเคนะก็คือมันเข้ามาโชคดีมันมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนลงมาปะทะกันนะครับก็เลยทำให้พายุมันยุบลงแต่ยุบในที่นี้มันก็ยังมีฝนอยู่นะครับในส่วนของประเทศไทยตอนบน โอ้โหเพราะนั้นเนี่ยภาคเหนือหรือเปล่าฮะ ตอนนี้เห็นเขาบอกว่าหนาวแล้วอุณหภูมิหนาว เพราะนั้นตั้งแต่วันที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สามวันนะครับก็ทั้งฝนทั้งหนาวอันนี้จะเป็นภาษาก็ย้ายเยือกเลยนะ ย้ายเยือกเลยนะครับ เนี่ยฮะ แต่จะส่งผลให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนบางแห่งเกิดขึ้นได้นะครับ กรมอุตุบอกว่าอันหนึ่งในช่วงระหว่างวันที่สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ดล่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนกลางมีมรสุมนะฮะประกอบกับตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ข่าวล่าสุดอย่างเป็นทางการเอามานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เข้าใจและติดตามสถานการณ์ครับ หากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนยุคลนะครับวันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ใหม่มานำเสนอนะครับนั่นก็คือแกงฮังเลนะครับนี่ฮะ แกงฮังเลสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านนะครับเป็นสูตรของแม่คำนะครับแม่คำนี่ก็คือแม่ของผมเองนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับน้ำหนักไม่ต่ำกว่าสามร้อยกรัมนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็สามารถพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือไม่ก็กดเข้าไปใน inbox กล่องข้อความเพจ Easy ยุคลเพจ Normal ยุคล หรือว่าเพจ Easy New ได้เลยนะครับหรือถ้าไม่ชัวร์นะครับด้านล่างคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้จะมีลิงก์ไลน์อยู่นะครับเป็นลิงก์ไลน์ของร้านยุคลนะครับสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทน้ำหนักเยอะเลยนะฮะ ไม่ต่ำกว่าสามร้อยห้าสิบกรัมนะครับทำสดใหม่นะครับเป็นสูตรเมืองปัวจากจังหวัดน่านและก็เป็นสูตรแม่คำนะครับแม่คำเนี่ยก็คือแม่ผมเองผมกินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ผมภาคภูมิใจที่สุดนะฮะเพราะว่าผม แม่ผมทำให้ผมกินเนี่ยนะครับตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับแกงฮังเลถ้าใครเป็นคนเหนือหรือคนที่เคยรับประทานอาหารเหนือเนี่ยจะรู้เลยว่ารสชาติมันเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับมันจะอร่อยเป็นอย่างมากและผมก็คัดสรรวัตถุดิบอย่างดีมาให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับเนี่ยฮะหนึ่งชุดจะใส่กล่องพลาสติกอย่างดีนะฮะเอาไปเวฟได้เลยนะครับหนึ่งชุดนี้ใส่กล่องพลาสติกอย่างดีชุดหนึ่งแล้วนะครับแล้วด้านในครับอ่าขอนะฮะ ก็จะมีถุงร้อนถุงเย็นนะฮะ เห็นไหมครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ก็จะมีถุงร้อนถุงเย็นนะครับที่ผมซื้อมาแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ซีลอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ถึงจะบรรจุนะบรรจุเสร็จห่อบับเบิ้ลอีกนะครับเพื่อให้ของที่จะไปถึงคุณผู้ชมเนี่ยนะครับมันดีที่สุดเห็นไหมฮะสีสันน่าทานมากนะครับสีอันนี้ออกมาจากช่องฟรีซนะครับ นะมันก็จะเป็นไข่นิดหน่อยแต่ถ้าคุณผู้ชมได้ไปแกะออกจากถุงพลาสติกเนี่ยนะครับแล้วก็เทใส่ เนี่ยเนี่ยกล่องพลาสติกเนี่ยนะฮะหรือจะชามที่บ้านคุณผู้ชมก็ได้นะครับจะไปอุ่นบนเตาแก๊สหรือจะไปเวฟเนี่ยง่ายที่สุดนะฮะก็พร้อมรับประทานได้เลยนะครับ เนี่ยฮะผมก็เน้นขายของกินนะครับขายของชุมชนไม่ได้ไปแบมือขอใครนะครับเป็นของที่ อาชีพสุจริตอะนะครับและที่สำคัญผมภาคภูมิใจมากเพราะว่าแกงฮังเลนั้นเป็นสูตรต้นตำรับของที่บ้านผมเองนะครับของแม่คำและผมก็กินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับส่วนใครที่จะมาว่าผมอ่านข่าวแล้วก็มาขายของนะครับเออหากินอย่างนี้อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับผมก็ ไม่รู้จะไปต่อปากต่อคำหรือว่าเอามาคิดเล็กคิดน้อยทำไมนะครับผมทำมาหากินสุจริตไอ้คนที่ว่าผมนั่นสิครับคุณวันๆเนี่ยบ้านคุณรวยใช่ไหมไม่ต้องทำมาหากินใช่ไหมนะครับไม่ต้องทำงานหากินใช่ไหม คุณดูสื่อทุกสื่อดูทีวีทุกช่องดูทุกสถานีเขาก็มีโฆษณาหมดมีสินค้ามากมายกว่าผมซะอีกนะครับทุกช่องนั่นแหละครับเขาก็มีโฆษณาเขาก็มีสินค้าที่ต้องเอามาขายเอามาอะไรแบบนี้ผมกลับแปลกใจนะครับว่าพอเป็นยุคลปุ๊บนะครับบอกว่าเอ้ยเป็นอ่านข่าวขายของ เอาแล้วคุณดูทีวีทุกวันเนี่ยนะครับเขาไม่ขายของเหรอครับนะคนเขาอ่านข่าวก็มีของโฆษณาอยู่เต็มโต๊ะไปหมดบางรายการก็มีโฆษณาขายของพูดเป็นล่ำเป็นสัน พักโฆษณาเขาก็ขายของ นึกออกไหมครับผมก็เลยแปลกใจว่าเฮ้ยแล้วทำไมพอเป็นผมเนี่ย แล้วผมก็เลือกแต่ของชุมชนนะครับของชุมชนหมายความว่า ชุมชนก็ได้ประโยชน์ด้วย หลายอย่างที่เป็นของติดอันดับณขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นแหนมไม่ว่าจะเป็นไส้อั่วนะครับต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงเลยนะครับส่วนอันนี้เป็นแกงเลนะฮะแกงเลนะครับน้ำหนักไม่ต่ำกว่าสามร้อยห้าสิบกรัมเห็นไหมฮะเนี่ยครับอันนี้มันจะเป็นออกมาจากช่องฟรีซนะครับมันก็จะแข็งแข็งหน่อยนะเนี่ยครับ อร่อยแน่นอนครับอร่อยแน่นอนเป็นอาหารเหนือที่ มีชื่อเสียงนะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยมันจะบรรจุกล่องแบบนี้ นะครับพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือไม่ก็เข้าไปใน inbox กล่องข้อความนะครับหรือไม่ก็ด้านล่างครับชัวร์สุดจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมกดเข้าไปในลิงก์ไลน์แล้วก็กด เข้าไปสั่งซื้อแล้วก็พูดคุยกับทีมงานได้นะครับหรือถ้าคุณผู้ชมเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับอาจจะอยากสอบถามทีมงานเพิ่มเติมด้วยก็ได้นะครับว่ามีสินค้าอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าตอนนี้มีหลายเมนูหลายรายการเลยนะครับส่วนแกงเลนี้กล่องละหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับผมยุคลก็มีจุดยืนชัดเจนนะครับเป็นสื่อเป็นปากเป็นเสียงให้กับชาวบ้านนะครับสไตล์แบบนี้แหละอ่านข่าวนะครับแล้วก็มีองค์กรมีทีมงานโอ้มันมีค่าใช้จ่ายคุณผู้ชมครับเรา จ้างคนมาอยู่กับเราเนี่ยนะครับเขาก็เขาก็มีพ่อมีแม่มีลูกมีหลานมีมีสามีมีภรรยานะครับก็ต้องหาเงินเราก็ต้องหาเงินเนี่ยนะครับมาดูแลเลี้ยงดูทุกคนนะครับแล้วก็ต้องมีสวัสดิกงสวัสดิการอะไรค่าเดินทางอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือโอ้โหเดือนหนึ่งก็หลายแสนบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อ่านข่าวด้วยนะครับแล้วก็เอาของชุมชนของดีของอร่อยเนี่ยมาฝากไว้กับคุณผู้ชมนะครับเผื่อจะสนับสนุนยุคลอีกหนึ่งช่องทางและก็ทีมข่าวยุคล กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับที่เอ็นดูและก็ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดครับ